อุ้ยกุชชี่วันนี้มีมวยด้วย มีสีน้ำเงินกับสีแดง หล่อนอะเชียร์สีอะไรอะ
เชียร์สีแดงนี่
เชียร์สีแดงเหรองั้นฉันก็ต้องเชียร์สีน้ำเงินนะสิอุ้ยสีน้ำเงินอะฉันดูท่าว่าจะแพ้แน่เลย
สีแดงชนะชัวร์
อุ้ยต่อยแล้วต่อยแล้ว
ต่อยเลยเตะเตะเตะ
เตะแล้วโอ้
ต่อย อุ้ยคุณดาวเป็นอะไร
ฉันรู้สึกคันตรงนั้นน่ะ
ฮะ
คันน่ะกุชชี่คันคันมากเลยทำไงดีอะคัน
คุณดาวคันยี่ คุณดาวไปซื้อยาสิลาอาซอย
ร้านละซอเหรอซอข้างบ้านเรานี่นะขายยาด้วยเหรอ ฉันต้องไปซื้อร้านนั้นใช่ไหม เออเดี๋ยวฉันไปก่อนงั้นเธอนะเฝ้าบ้านดูแลบ้านให้ดีนะถ้ามีใครโทรศัพท์มาเนี่ยเธอต้องรับโทรศัพท์ด้วยนะ
ได้เลยได้เลย
ฉันไปก่อนฉันคันมากเลยฉันไปแล้ว
ฮัลโหลสวัสดี อ๋อคุณดาวไม่อยู่ฮิ คุณดาวไปซื้อยาคันฮิ อ๋อแล้วค่อยโทรมาใหม่ละกันนี่โอเคโอเคได้ได้
ซอมาซื้อยา
คุณน้องเป็นอะไรมาคะวันนี้
คือซอพูดเบาๆนะคะคันตรงนั้นนะคะ
ค่ะตรงนั้นเหรอคะคุณน้อง
ค่ะตรงนั้นนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเจ๊จัดยาให้นะคะ
ค่ะ ขนมไม่เอานะคะ
ค่ะค่ะ อ๋อนี่ค่ะคุณน้องเม็ดเดียวครั้งเดียวหายนะคะคุณน้อง
หายแน่นะคะ
หายแน่ๆค่ะรับไปใช้เลยนะคะคุณน้อง
งั้นไปแล้วนะคะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะคุณน้อง
อุ้ยต้องหายคันแน่เลยกุชชี่เอาน้ำมากินหน่อยสิ
ค่ะ
มาแล้วค่ะคุณนาย
น้ำนี่เย็นไหมอุ้ยเย็นอ่ะกินน้ำหน่อย เนี่ยยาไปซื้อมา ยังคันอยู่เลยไม่รู้จะกินยังไงเนี่ย ไม่บอกอะไรเลย มีนี่ด้วยมียา มีอะไรอีกดูสิกุชชี่ อุ้ยนี่อะไรมีอันนี้ด้วยเม็ดใหญ่ใหญ่กินได้ไหมเนี่ยทำยังไงดีอ่ะ
ต้องเอามาละลายน้ำแน่เลย
เม็ดใหญ่ขนาดนี้ต้องละลายน้ำใช่ไหม ฉันแกะแล้วแกะ
อันนี้ต้องเอาไว้คนแน่เลยคุณนาย
อันนี้เอาไว้ทำอะไรนะ
เอาไว้คน
ไว้คนเม็ดใหญ่นี่ใช่ไหม แกะเลยแล้วกัน แกะเลยนะ เอายามาเธอคนให้ฉันนะฉันง่วงนอนเดี๋ยวฉันนอนพักแป๊บหนึ่งคนเสร็จนะเดี๋ยวปลุกฉันด้วยนะฉันนอนก่อน
ได้ค่ะคุณดาว
อย่าลืมปลุกฉันนะถ้ายาละลายหมดอ่ะฉันนอนก่อน
คุณดาวคุณดาว
โอ๊ยโอ๊ย
ตื่นแล้ว
อะไรหรอ
ยาแก้คันได้แล้วนี่
อ๋อ ยาแก้คันใช่ไหม
ยาแก้คันนี่
โอ๊ยฉันละตกใจเธอเนี่ย
กินได้เลย
ปลุกฉันดังมากเลย กินได้แน่นะ
ละลายเรียบร้อยแล้วนี่
โอ้ยฉันกินแค่นี้พอไม่ไหวไม่ไหวยาอะไรรสชาติไม่ดีเลย เออ โอ้ยฉันง่วงอีกแล้วอ่ะ ฉันก็ยังคันอยู่ด้วยอ่ะกินไม่เห็นหายเลยหรือว่าฉันต้องนอนรออ่ะ
คุณนายนอนรอดีกว่า
เออฉันนอนรอเธอก็นวดให้ฉันไปแล้วก่อนละกันนะเดี๋ยวฉันคงหายคันเองแหละ
นอนเลยนอนเลยเดี๋ยวนวดให้
ฉันนอนละกัน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยยังคันอยู่เลยอ่ะคุณชี้
คุณนายยังไม่หายคันอีกเหรอคะ
คันมากเลยยาอะไรไม่หายเลยเก็บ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 ใส่ซองฉันจะไปโวยวายร้านซอ ขายยาอะไรเนี่ยแพงก็ยังไม่หายเลยซอนี้ต้องเจอกับฉันแน่นอนเลย
อุ๊ย ยา เขาไม่
ทำไมฮะไม่ให้ฉันไปโวยวายแล้วจะทำยังไงฮะ
ไปร้านยาอาสมยาวลัยลักษณ์
ร้านอะไรนะ
อาสมยาวลัยลักษณ์ที่
ร้านอะไรนะ
อาสมยาวลัยลักษณ์ที่
อ๋ออาสมยาวลัยลักษณ์ที่อยู่ข้างๆวัดมเหยงใช่ไหมอาสมยาวลัยลักษณ์ที่มีเภสัชกรอยู่ใช่ไหมโอเคโอเคฉันจะไปเดี๋ยวว่าไปแล้วนะ
สวัสดีค่ะเภสัชกรหญิงลลิตาพุทธศักดิ์ค่ะวันนี้มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
ค่ะ มีแน่นอนค่ะคุณเภสัชคือดิฉันเนี่ยนะคะไปซื้อยาร้านซอข้างบ้านมาค่ะยาเนี้ยค่ะใช้ไม่หายอะค่ะซอมันอวดอ้างสรรพคุณเยอะแยะเลยค่ะเม็ดเดียวครั้งเดียวหายแต่ไม่เห็นหายเลยอะค่ะคุณเภสัชกรคะ
ค่ะ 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 ใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวเชิญห้องให้คำปรึกษาด้านหลังนะคะ
ค่ะ
ค่ะยานี้ใช่ไหมคะ
ค่ะยานี้เลยค่ะคุณเภสัชกร
ค่ะ แสดงว่าคุณใช้มาก่อนแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะใช้แล้วค่ะไม่หายค่ะไม่หาย
ค่ะแล้วทราบวิธีการใช้หรือเปล่าคะ
อ๋อง่ายนิดเดียวค่ะเนี่ยค่ะด้านในจะมีเป็นยาเม็ดเดียวนะคะแกะมาค่ะแล้วก็เนี่ยเอาที่ช่วยคนนะคะคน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 ก็ดื่มค่ะแต่ว่าไม่หายค่ะไม่หาย
ค่ะ ค่ะ อุ๊ยแล้วคุณพี่ซื้อมาจากร้านไหนคะ
ร้านซอข้างบ้านนะคะเขาใจดีมากเลยนะคะคุณเภสัชกรเขาให้ดิฉันเซ็นไว้ด้วยค่ะเพราะว่าวันนั้นเนี่ยดิฉันตังค์ไม่พอค่ะเขาเลยให้
อ๋อค่ะ ค่ะ
ดิฉันเซ็นไว้อะค่ะ
ค่ะคือ
ไม่ตายตายอายคุณเภสัชกรจังเลยนะคะ
ค่ะไม่เป็นไรนะคะถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะสอนวิธีการใช้ยาให้นะคะแล้วก็อันนี้นะคะไม่ใช่ที่คนยานะคะแต่เป็นอุปกรณ์ช่วยสอนยานะคะ
อุ้ยไม่ใช่ดิฉันไม่มีความรู้นะคะคุณเภสัชกรซอร้านนั้นนะคะมันไม่บอกฉันนะคะ
ค่ะค่ะก็วิธีการนะคะขั้นแรกนะคะก็คือล้างมือให้สะอาดนะคะแล้วก็แกะฟอยล์ออกมาค่ะก็เอายาเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำ2-3 วินาทีนะคะค่ะเพื่อป้องกันการระคายเคืองนะคะค่ะแล้วก็ให้
อืมค่ะ ค่ะ
เนี่ยนอนราบกับพื้นนะคะแล้วก็ยกขาชันเข่าขึ้นนะคะแล้วก็ถ่างขาออกนะคะแล้วก็ให้เอายาเนี่ยนะคะนี่อุปกรณ์ช่วยสอดนะคะแล้วก็เอายาเนี่ยใส่ลงไปในนี้นะคะดึงค่ะแล้วก็ใช้แล้วก็เอาอุปกรณ์สอดเนี่ยสอดเข้าไปในช่องคลอดนะคะแล้วก็ใช้นิ้วชี้เนี่ยค่ะดันไปให้สุดนะคะแล้วก็นอนพักท่าเดิม15
ค่ะ ค่ะ
นาทีนะคะ
ค่ะอุ้ยคุณเภสัชกรนี่ดีมากเลยนะคะบอกวิธีทุกอย่างเลยไม่เหมือนโซล่านั้นเลยค่ะไม่บอกอะไรดิฉันเลยรู้อย่างนี้นะคะดิฉันมาหาเภสัชกรตั้งแต่แรกนะคะไม่น่างกเลยนะคะดิฉัน
ค่ะ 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 มีข้อสงสัยอะไรอีกไหมคะ
ไม่มีข้อสงสัยแล้วค่ะเข้าใจหมดแล้วค่ะ
ค่ะ
เป็นยาเหน็บนะคะไม่ใช่ยากินโอ้ย ขายหน้า
ค่ะอย่าลืมนะคะไปร้านยาอย่าลืมถามหาเภสัชกรค่ะ
อยากรู้เรื่องยา ถามหาเภสัชกรยา ถามหาเภสัชกร จะบอกกับคุณทุกขั้นตอนขอเพียงแค่คุณถามมา ให้รู้เราอยู่ ตรงนั้นโรงพยาบาลและร้านยา ปรึกษาเราได้อยู่ทุกเวลา เราหมอยาจะอยู่ในหัวใจให้เราเป็นส่วนหนึ่งของคุณ รักตัวเองจะได้ไหม